ครับลุงมา วันนี้ลุงจะมาเล่นเกม Roblox หัดเล่นแหละ เขาเริ่มกันยังไงเริ่มต้นเลยเขาจะมาเลือกฝั่ง ลุงจะเป็นโจรสลัดแด เริ่มต้นนะเราก็ต้อง ทำไงวะ เตะกับต่อย นี่ไงรับ quest ก่อนสิครับ เริ่มต้นด้วยการ แล้วลุงจะใช้ skill ยังไงวะเนี่ย ฮะ เริ่มจาก skill เลย อยากบวกอ่ะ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  อยากบวกอ่ะ อยากบวกอ่ะ อยากบวกวะ อยากบวกอ่ะอยากบวกอ่ะ ฝีมือไม่ต้องฝีมือไม่ต้อง อีมั่วอย่างเดียว เอ๊แต่ว่าเกมนี้เขาบอกมันมีไอ้นี่ด้วย มีเรื่องผลปีศาจด้วยนะ ลุงจะเอาผลอะไรดี เอาเป็นผลไอ้นี่ไหมผล เทพนิกะไหมของ ลูเฟ่ หรือจะผลมังกรของไคโดดี ว่าก็ว่าไปเถอะมันมีไหมอะ แล้วที่สำคัญ จะสุ่มได้ไหม แต่ตอนนี้ต้องไอ้นี่ก่อน แต่ตอนนี้ต้องเก็บเวลก่อนหาเงินก่อนนะเดี๋ยวเราจะค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปสู้กับ ค่อยไปหาสุ่มผลปีศาจกันใหม่ อยากบวกอ่ะอยากบวกอ่ะอยากบวกอ่ะ อยากบวกอ่ะ มันมีผลบัวขาวไหมเนี่ยแล้วมันต่อยสนุกเหลือเกินเนี่ย มันใส่ต้องหาผลบัวขาวมานี่ซะแล้ว แต่ต่อยมันเหลือเกิน ปักปุกปักปุกปักปุกปักอยู่เนี่ยสนุกจังเลย ต่อยมัน บวกบวกอยากบวกอะอยากบวกอะอยากบวกอะเข้ามาเดะเข้ามาเดะเข้ามาเดะอู้อู้อู้เข้ามาเดะเข้ามาเดะ แล้วว่าแต่ครับ up status กันยังไงล่ะ อันไหนวะ defense attack ไปเดียวไปก่อน บวกอยากบวกอยากบวกอยากบวกอะอยากบวกอะมาเลยมาเด มี quest ใหม่มาแล้วมี quest ใหม่มาแล้ว quest ใหม่ quest ใหม่มาไปทางไหน ไปทางนี้ เราจะไปยังไงดีเราต้องนั่งเรือไป ใช่ไหมหรือว่ายน้ำไป ไปเลยว่ายน้ำไปเลย โหดไหมว่ายน้ำเอาด้วยอ่ะ อ๋อว่ายน้ำโคตรเก่งอย่างเร็วอ่ะ จุดจ้าจุดจ้าไปแหละ จวดจะจวดไปจวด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 ไปเลย เกมนี้มันมีการล่าค่าหัวกันด้วยนะ จะมีใครเข้าล่าค่าหัวลุงไหมเนี่ย เริ่ม quest ไปก่อนเลย บวกกับลิงต่อทีนี้ อู้ลิงต่อยเจ็บอะ ลิงมันต่อยเจ็บมากเลยอะ เกือบตายอะ แต่ตัวลุงมีหูด้วยอะ ลุงเป็นไอ้นี่เหรอ ลุงเป็นเผ่าอะไรนะเขาเรียกเผ่า มีหูด้วยอ่ะ เขาเรียกเผ่าอะไรนะใครรู้บอกมาด้วยนะ เม้นมาให้ลุงหน่อยนะ ลุงอยากรู้มากเลยเนี่ยเขาเรียกเผ่าอะไรนะลุงก็ลืมชื่อ มีแต่อยากเล่นอย่างเดียวเลยไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย อีกคนนึงเขาบอก food please แล้วลุงจะเอาอะไรให้เขาอ่ะลุงก็เพิ่งเกิดมาเหมือนกันเนี่ย ไม่มีอะไรให้เขาด้วยอ่ะทำไงดี เขาขอ เดี๋ยวลุงลากเข้าหัวมันเลยดีไหม นี่ ตรงนี้ล่ะเขามีให้สุ่ม ผลปีศาจ ลองดูสิ เงินพอไหม เอาไล่ ฮะ2 ชั่วโมง1 ครั้งสุ่มได้1 ครั้งนะ อ๋อเขาบอกกันอีกทีตอนเวล50ครับได้ ไม่จะถึงเวล50วะนะ นานมากเลยกว่าจะเวล50ทำ quest ต่อเรา ลืมอ่ะ อ่ะ จากแชท จากที่เขาขอ ผลไม้ขอผลปีศาจ จากนั้นเขาเปลี่ยนมา ขอ Robux ชักสงสัยแล้วอันเนี้ย player หรือขอทานเนี่ย คนจะเล่นเขาไม่ควรมาขอนะ ควรจะถามหาวิธีมากกว่านะลุงว่านะ ชึบ ตกน้ำ เนี่ยมีรู้ด้วยมีรู้ด้วยเขารู้เขารู้เขารู้ อ๋อลุงนึกออกแล้วลุงเป็นเผ่ามิงนี่เอง ใช่ไหมเคยเผ่ามิงใช่ไหมที่มีเป็นเผ่าสัตว์อะ เผ่ามิงอะเนาะ เป็นเผ่ามิง สายภาษามายา โมเดลบัวขาว ต้องใช่แหละ เต็งสุ่มผลปีศาจไม่ได้เลยนะเนี่ย ว้าว อย่า มันจะมาล่าค่าหัวลุงป่ะเนี่ยเห็นลุงดังอย่ามาล่าค่าหัวเหรอ วุ่นวายจริงๆ อ๋อ ลุงเข้าใจแล้ว มันไม่ได้มาล่าหรอกมันมากวนนี่หว่า ถ้ามีอีกทีเนี่ยใช่เลยนะเนี่ย หีบอะไรหีบอะไรหีบอะไร อ้าวได้เงิน300กว่า หลังจากมีเก็บเวลมันก็มีหีบสมบัติให้เราหาด้วยล่ะ เจ๋งอะ ต่อไปให้เราหากอริลล่า ไปหาอยู่ไหนอะ อะไรอะไม่กดอะไรเลย เขาไปลากกอริลลากันอยู่ตรงไหนอะ เอากดเพจ เขาไปลากกันบนนี้อะกอริลลา ไหนอะ ลงก็ไม่ได้อีกต่างหาก กอริลลามึงอยู่ทางไหนกอริลลายกมือขึ้น หรืออยู่กว่าข้างๆมันต้องอยู่ก่อนนู้นแน่ๆเลยตามไปดู นี่ใช่ไหม น่ะกอริลลาด้วยโอ้โห ยังเดือด เอ๊ะแล้วลุงทำอะไรกับอันนี้ได้มั่งเนี่ย แต่มันต่อยเจ็บมากเลยนะ เกือบเตี้ยง เฮ้ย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 กอริลลาหยุดเบาเบาเบาล่าจะตายแล้ว เห็นไหมจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ย ตายแล้วครับโอ้โหตายหาเลย ตายเลยทีนี้ เซ็งเลยทีนี้ เอางั้นวันนี้ ลุงเอาไว้แค่นี้ก่อนเลยเดี๋ยวลุงไปศึกษาวิธีการเล่นมาใหม่นะเดี๋ยวลุงค่อยมา เก็บเวลต่อนะเดี๋ยวรอเวล50กันเราลุงจะไปสุ่มผลปีศาจดูจะได้ผลอะไรผลแรกของเรานะ